ได้ไก่เหนียวมาตัวหนึ่งพี่น้อง เพิ่นล่นให้พร้อมเรียบร้อย พอปานไก่บ้านบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย คิดฮอดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ต้มไก่ใส่ใบ ใบมอนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ร้อย ร้อยสามสิบบาทค่ะตัวนี้ อ้วนดี สับแยกไว้แล้วพี่น้องใส่ถุงเอาไว้ถ้าเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังกิน ก็สิแยกใส่ถุงไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอาไว้ถ้าเฮ็ดแนวกิน แกงใส่หน่อไม้ส้มหรือต้มส้มใส่ใบม่อนใบซ่าอิหยังก็ว่าไปซั้นละเนาะ <laughs> คันมันมีหวา มันก็บ่มีนี่ล่ะ <laughs> มาพี่น้องบัดที่นี่ ยายลินสิมาตำอัน พริกแกง เฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เหนียว ได้หยังแหน่เฮ็ดหยังแหน่วัดติ บักพริก <laughs> บักพริกชี้ฟ้า เอาเบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> กระเทียมสองกีบ เออตะไคร้ ใส่ลงไปเอาเปิดไปละเตาแก๊สโอ้ยหนัว เอาเฮียบัดเนี่ยเฮียลงไป ปิดเสียงจักหน่อยก่อน จ้ะตำแล้วแล้วบาดที่นี่ รอให้หมอแกงอันนั้นจักหน่อยก่อน อย่าเล่นได้หน่อไม้ส้มยี่ห้อนี่มา ดมมังกรกินก็หอมหอมคือหน่อไม้ส้มบ้านเฮาอยู่เด้อพี่น้อง ค่ะกินหอมคือจังหน่อไม้ส้มบ้านเฮาอยู่เด้ โอ้ย คิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อู้ยฟังเสียงตำบักพริก เอาบักพริกออกจากครกนี่ค่ะ ชนะเลิศแล้วพี่น้อง ชนะเลิศแล้วกินขาดคักแล้ว ยายเล่นกับสิล้วนไก่ ใส่อัน พริกแกงที่ตำลงตะกี้นี่อ้าวบาดนี้ยายเล่นกับสิใส่ผงนัวเด้ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายแต่ว่าใส่หลายเกินประมาณก็บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ อืม เอาพอดีพองาม เฮางามนี่ก็บ่แม่นงามย้อนผงนัวดอก อืม ใส่รสดี บ่ได้บอกได้พี่น้องว่าใส่เท่าใดกะเอาโลด มีน้องนุ่งคนนึงบอกมาว่าพี่ลิ้นเฮ็ดแนวกินกะกะส่วนอันตวงส่วนให้แน่ท่านเอาใส่เกียบไปหน่อยนึง ยายลิ้นตวงบ่เป็นดอกพี่น้อง บ่ได้แหบน้ำยายลิ้นดอกอันสูตรอาหารนั่น ยายลิ้นเฮ็ดกับข้าวเก่งอยู่เด้ แล้วย่องเจ้าของก็เป็นเด้เนาะ ค่ะ เฮ็ดกับข้าวเก่งอยู่เด้พี่น้องแต่ว่า สิให้มานั่งตวงนั่งกะนี่อู้ยายลิ้นคือสิได้เรียนรู้อีกโดนอยู่ดอกค่ะส่วนสิมีจุดนั้น อู้ หอมคือกินหน่อไม้ส้มโอบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องคือจังเฮาจกออกมาจากไหใหม่ๆ อืม สมดีตัวล่ะ ส่งคือส่งคือ พ่อนึงก็สิอิ่มตัวสองคนแม่ลูกลูกสาวก็บ่ค่อยกินน้ำพอปานใดดอก ร่างท้องบ่ค่อยดี ล้างจักหน้อยค่ะหน่อไม้ส้มนี่เฮาต้องล้างออกจักหน้อยเด้อพี่น้องเพราะว่าหยังว่าติ โรงงานเพิ่นเฮ็ดมานี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดจังซี่มาเด้อเพิ่นสิมีน้ำยาใส่กัน เน่ากันหยังเด้ยายลินเฮ็ดงานอยู่บางพลีตั้งแต่กี้ ยายลินเฮ็ดงานโรงงาน อัดหน่อไม้กระป๋องหน่อไม้ส้มโรงงานเฮ็ดปลาร้าส่งนอกอยู่บางพลีอยู่ถนนกิ่งแก้วยายลินเฮ็ดมาหมดแล้วเด้ จ้า ตั้งแต่อันน้องพิมพ์บ่ทันได้เกิดพุ่น รอให้อันนั้นจักหน่อยก่อนจังค่อยสิมาใส่หน่อไม้ส้มบัดนี้ จ้าสุกแล้วพี่น้อง ตาแซ่บตาแซ่บ โอ้บอกว่ายายลินสิใส่อีหยัง ยายลินสิใส่อ่าต้นใบกระเทียมอ่อนค่ะยายลินมัก แกงใส่หน่อไม้ส้ม เดี๋ยวยายลินซิม ซิมแกงจะข้าวก่อนเด้อ โอ้หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย อืม โอ้โทษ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 เฮ็ดกับข้าวแซ่บปานนี้ก็ยังกล้าปาข่อยทิ่มอยู่เนาะอันซุ่มผัวนี่แม่เนาะหึแต่สั่งเนาะเนาะพี่น้องเนาะ เอาทิ่มเบิ่มลงไปอืม ต้นหอมผักซี่ยาวลงไป จบข้าวบาดนี้ ปิดไฟ สิแม่นตัวปิดตัวเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่ให้น้องได้กินน้ำมึงเด้เนาะ หน่อไม้ส้มกับส้มจ่อยห่วยแซ่บคือพ่อหน่อไม้ส้มเท่าแม่แล้วเฮ็ดเด้ ยายลิ้นไปหาบหน่อไม้กับแม่มาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ย่ำซัวสีเหลียวยุงกัดขาลายเบิดพี่น้องเอ้ยสมัยอยู่บ้านนอกเฮาเนาะ อ่ะแล้วแล้วบาทนี่ ก็สิมากินข้าวกินน้ำ โอ้ยให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยก่อน ดูพี่น้องเลย แซ่บเธอได้ ยายลินเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเมื่อเมืองไทยแต่ละเทื่อนี่โอ้ยผู้เฒ่า อ้อมข้างอ้อมเอวโอ้ยนางสนมาแล้วสั่งซื้อแท้ซื้อกุศลเนาะ หลายเราก็สิได้กินแนวแปลกๆบาดนี้ล่ะเพิ่นว่า เออเฮ็ดแนวกินสู่ผู้เฒ่าผู้แก่อ้อมข้างอ้อมเอวกินโอ้ยอยู่ในครัวเบิดมื้อยายลินมีความสุขหลาย ค่ะพี่น้องแล้วล่ะค่ะแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่แบบบ้านเฮาแต่ว่ายายลินประยุกต์ใส่อ่า ใบกระเทียมอ่อนค่ะเบิ่งติล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ กะละมังหมดไงยังได้สิกินหมดมาเอาไปกินซอยเนี่ยผู้ใดก็ได้ จ้าซ้ำเนี่ยล่ะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะมาค่ะมาแซ่บนำกันสวัสดีค่ะ